หญิงลี เผยพินัยกรรมยกทรัพย์สิน หากตายไป พร้อมฝากถึงบุ๋ม ปนัดดา นักร้องสาวลูกทุ่งเสียงดีมากความสามารถอย่างลี ศรีจุมพล จากที่เราไลฟ์สไตล์เธอจะเห็นว่าเธอสดใสร่าเริงอยู่ตลอดเวลา โดยเราจะเห็นความเคลื่อนไหวของหญิงลีตามคอนเสิร์ตต่างๆ หรือตามโซเชียลอย่าง Facebook หญิงลี ศรีชมพู ล่าสุดเธอโพสต์คลิปบอกประกาศ หากหญิงลีตายไปก่อนมีทายาทขอยกทรัพย์สินให้ สร้างมูลนิธิเด็กกำพร้า ที่บริษัทลันลากรุ๊ปจำกัด เขตสายไหมและให้พ่อแม่ส่วนหนึ่ง ตามเนื้อหาในคลิปนี้ค่ะ แฮชแท็กกราบ แฮชแท็กขออภัย แฮชแท็กหัวใจว่างเปล่า แฮชแท็กหญิงลีสาธารณะ ความตาย ยากจนร่ำรวย ทำเอาหลายคนต่างตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นหรือไม่ โดยในคลิปเธอพูดว่า สวัสดีเช้าวันที่ 25 มกราคม 2564 เช้าที่เงียบเหงา และการตัดสินใจประกาศพูดถึงทรัพย์สินที่มีอยู่ ถ้าหญิงลีเสียชีวิตจากเหตุการณ์ใดๆก็ตาม หญิงลีขอประกาศจะยกทรัพย์บริษัทลันลากรุ๊ปให้เป็นสาธารณกุศล ยกให้เป็นมูลนิธิกำพร้าที่พ่อแม่ไม่มีกำลังเลี้ยง ไม่มีที่อยู่อาศัย โดยฝากให้พี่บุ๋มปนัดดาช่วยจัดการ ที่น่าเชื่อดูแลในอนาคต บ้านเลขที่ 14/15 14/16 17/13 3 คูหา 6 ชั้น 1 บันได คงจะได้ประโยชน์กับเด็กแรกเกิดที่พ่อแม่ไม่มีกำลังเลี้ยง บริษัทหญิงลีลันลา 20 กว่าล้าน ก็ขายทอดตลาดเพื่อหาเงินเข้ามูลนิธิ ส่วนพ่อแม่จะได้เงินจากการเสียชีวิต 10 ล้าน จะประกันชีวิตรถยนต์ทุกคันที่ไม่มีงวด บ้านอีก2ที่อยู่ติดกัน กับลันลากรุ๊ปหลังที่สายไหม วันนี้อยากพูดอะไรออกไป เพราะความตายอยู่ใกล้ตัวทุกคน ทุกคนสามารถไปได้ไม่ว่าอุบัติเหตุหรือโควิด หรือว่าการเจ็บป่วยใดๆก็แล้วแต่ ในวันนี้ถ้าหญิงลีมีชีวิตก็ขอดำเนินทุกอย่างต่อไป ถ้าเสียชีวิตไปจากเหตุการณ์ใดๆก็ตาม ขอให้สิ่งที่หามาได้ทั้งหมดมูลค่า 50 ล้านนี้ ก่อประโยชน์กับเด็กทารกยากไร้ที่พ่อแม่ไม่สามารถและก็ไม่มีกำลังฝากเลี้ยงไว้ ถ้าเขาโตก็เอาไว้ไป ฝากผู้ใหญ่ใจดีร่วมกันเป็นจิตอาสาช่วยหญิงลี พ่อแม่เราไม่ทิ้งแน่นอน เราไม่เคยเอาเปรียบใคร การจ้างงานที่ผ่านมาทุกคนได้ผลประโยชน์ทั้งหมด ย้อนกลับไปวันที่เราลำบาก เราไม่มีใครเดินเข้าไปหางานทำ แต่ในวันนี้ที่มันมีจุดอิ่มตัวมากมายหลายอย่าง ครอบครัวก็ไม่มีลูกก็ยังไม่มี แต่ถ้าวันใดมีลูก ลูกต้องรู้จักประกอบอาชีพเป็น ดังนั้นวันนี้ที่ยังอัดคลิปไว้เกิดความสบายใจ สมบัติเหล่านี้จะไปไหนบ้าง